แชร์ด่วนๆครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับใครเห็นคลิปนี้ใครเห็นไลฟ์นี้แชร์ไปด่วนๆแชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่มีสาระสำคัญเป็นคลิปที่มีสาระความรู้และจะพาทุกคนมารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกลับบ้านครับ FC ท่านใดที่เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด่วนๆครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับเอาใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมหน่อยครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับมานะอย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญพระเลี่ยมทองนะครับคุณสามารถนำพระของคุณมาเช็คพระฟรีนำเหรียญของคุณมาเช็คราคาฟรีนำแบงค์ของคุณมาเช็คราคาฟรีนำของเก่าของคุณมาเช็คราคาฟรีได้ที่ร้านเรานะครับร้านแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันย้ำนะครับร้านเปิดทุกวัน 8:30 นถึง 5 โมงเย็นนะครับเปิดทุกวันแบงค์รอจ่ายเงินสดคุณอยู่ที่ร้านนะครับหลายๆคนครับมีของเก่าแบบนี้แล้วอยากจะขายหลายๆคนครับเดินทางมาที่ร้านเมื่อวานมีพี่ท่านหนึ่งครับพี่เขาบอกว่าเฮ้ยแบงค์พี่อะ อยากจะขายของ ให้แบงค์ต้องทำยังไงพี่จ๋าฟังนะครับ FC ท่านใดที่ดูอยู่นะแล้วคุณอยากจะขายของให้กับผมไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่าพระเครื่องเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามของเก่าของมีค่าทุกชนิดใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์รัวๆฝากกดแชร์ด้วยสวัสดีพี่เดอะเบสครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สุรีนะครับสวัสดีพี่ดำอ้อยนะครับเอาใครดูอยู่ฝากทักทายกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะใครเป็น FC ของผมขอคนละ1แชร์นะครับ เดี๋ยวขอติดไวเลสแป๊บนึงนะครับใครเป็น FC ผมขอคนละ1แชร์นะครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทาง TikTok พี่จ๋าอย่าลืมนะ FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่นะครับแล้วคุณมีของเก่าอยู่ที่บ้าน แล้วคุณอยากจะขายบางคนน่ะมีของเก่าอยู่เนี่ยมีพระเครื่องมีแบงค์มีเหรียญใครมีพระอยู่ที่บ้านกดเลข1เดี๋ยวรอดู2นาที ใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านกดเลข1ครับสวัสดีพี่เดอะเบสสวัสดีพี่นิจจันครับสวัสดีพี่ธิดานะครับเมื่อพี่ๆมีของเก่าอยู่ที่บ้าน เนี่ยหูย TikTok ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีพี่สังวานครับพี่อ่อนเกตแก้วนะครับโอ้ช่วยกันกด1ให้ผมหน่อย ใครมีกด1ผมกด1มาเต็มเลย400กว่าท่าน นะครับเป็นเครื่องยืนยันครับว่า ของพวกนี้ มันมีอยู่ทุกบ้าน ของพวกนี้มันสามารถขายได้บางคนสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินครับนะครับแปลเปลี่ยนเป็นเงินพันเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน <coughs> สวัสดีพี่วัฒนาครับ สวัสดีพี่จารุวรรณครับนะครับก็อย่างที่แบงค์บอกเลยพี่เมื่อพี่ๆมีของเก่าเหล่านี้ บางคนน่ะเอาไปทิ้งเอาไปขว้าง เอาไปวางไว้โดยที่เอาตรงๆครับไม่รู้คุณค่าว่าของแบบนี้มันสามารถขายได้ใครที่ดูอยู่นะแล้วคุณมีของแบบนี้ ติดต่อแบงค์มานี่คุณดูนี่นี่พระเครื่อง ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นี่เป็นพระเก่าพระใหม่พระกุ อยู่ในโซนพระกุเป็นพระกุเนื้อดินพระกุเนื้อชินพี่รู้ไหมครับถาดนี้จ่ายเงินไปไม่ต่ำกว่า 3-4 แสนบาทนะ ถาดนี้จ่ายเงินไปไม่ต่ำกว่า 3-4 แสนบาทเนื่องจาก เป็นพระเครื่องที่พวกเรา FC ของเราหลายๆคนมีอยู่ที่บ้าน เนี่ยที่กดหนึ่งมาเนี่ยทุกคนล้วนมีพระเครื่อง ทุกคนล้วนมีของเก่าอยู่บ้านขอบคุณดอกกุหลาบครับใครมีดอกกุหลาบเก่าๆส่งให้หน่อยนะครับทำบุญร่วมกันนะครับถือว่าทำบุญร่วมกันใครว่างๆก็กดหัวใจสีส้มให้หน่อยนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับดอกกุหลาบทำบุญร่วมกันเปิดการมองเห็นขอบคุณพี่โกไข่ครับนะครับเงินตรงนี้รายได้ตรงนี้ผมไม่ได้เอาไปใช้ ผมนำไปทำบุญทั้งหมดนะครับนำไปทำบุญทั้งหมดไม่ว่าจะ 10,000 20,000 30,000 แบงค์ไม่เอาได้เงินจากค่าดอกกุหลาบ 10,000 แบงค์เติมให้ 10,000 ได้เงินจากดอกกุหลาบ 50,000 แบงค์เติมให้ 50,000 เอาไปทำบุญกัน นะครับเงินส่วนนี้แบงค์ไม่ได้เอามาใช้เลยใครส่งดอกกุหลาบให้แบงค์ถือว่าทำบุญร่วมกันแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับอ่ะนะครับใครที่ดูอยู่ แล้วฟังนะคุณมีพระเครื่องคุณติดต่อมานี่แต่ บางคนครับมีพระเครื่อง ไม่ได้มีพระเครื่องเดียวลองมองซ้ายมองขวามีเหรียญด้วยเฮ้ยแบงค์ที่บ้านพี่มีเหรียญแบงค์ที่บ้านพี่มีกาน้ำชาแบบนี้เนี่ยอ่ะพี่ดูนะ กาน้ำชาแบบนี้แบงค์รับซื้อนะครับสมบูรณ์สมบูรณ์ใบหนึ่งหลักหมื่นหลายๆหมื่นใบหนึ่ง 4-5 หมื่นถึงหลักแสนเนี่ย คุณมีของแบบนี้คุณลองหยิบขึ้นมาได้เลย คุณลองดูตามบ้านคุณลองดูตามห้องเก็บของแบบนี้หลักแสนนะครับหลักหลายๆหมื่นถึงหลักแสนนะครับนี่แบบนี้แบงก์ก็รับแต่แบบนี้บอกก่อนสมบูรณ์สมบูรณ์ใบหนึ่งอยู่ประมาณ 5,000 สมบูรณ์สมบูรณ์ใบหนึ่งอยู่ประมาณ 5,000 ราคามันยังไม่แพงแต่ เราพบเจอได้เยอะเกือบเกือบทุกบ้าน บางบ้านมีที30ใบบางบ้านมีที50ใบนะครับสำหรับปั้นชาแบบนี้ใครที่ดูอยู่นะครับผมขอความเมตตาไลค์รัวๆให้ผมหน่อยนี่และไม่ใช่ว่าปั้นชาอย่างเดียวนะนี่หยิบโชว์มา 2-3 วันแล้ว นะครับนี่บ้านใครที่มีไอ้แผ่นเหลืองๆแบบนี้ คุณกลับไปดูนะครับบางชิ้นโลหนึ่งหลัก10 ล้าน โลหนึ่ง10 ล้านโลหนึ่ง20 ล้านเกิดจากแผ่นนี้ ใครที่ดูอยู่นะแล้วคุณมี กระเพาะปลาเก่า ไอแผ่นสีเหลืองๆแบบเนี้ยกระเพาะปลาเก่ากระเพาะปลาใหม่แบงค์รับซื้อทุกสายพันธุ์บางคนครับรับซื้อแต่สายพันธุ์ที่มันแพงๆ แบงค์บอกนะไม่ว่าของคุณจะเป็นโลละ 8,000 จะเป็นโลละ 15,000 จะเป็นโลละ 20,000 จะเป็นโลละ 300,000 จะเป็นโลละ5 ล้าน แบงค์รับซื้อทั้งหมด นะครับเพราะผมถามหน่อยพี่ซื้อแต่แพงๆถูกๆเขาจะเอาไปทำอะไรล่ะ มีหลายคนครับเดินทางมาที่ร้านแล้วบอกว่า ซื้อไปเถอะคุณแบงค์เอาไว้ที่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรผมพูดถูกไหมบางคนกลายเป็นมองว่ากลายเป็นของที่มันไม่มีค่าเนี่ยอย่างเงี้ยโลนึง 30,000 กว่า อย่างเงี้ยโลนึง 30,000 กว่าอย่างเงี้ย ไซส์ใหญ่โลแสนกว่า มันดูยังไงอะ ทำไมราคามันถึงต่างกันนี่อย่างเงี้ยไซส์ใหญ่โลแสนกว่า คุณพบเจอนะครับ <coughs> คุณพบเจอของพวกนี้แล้วคุณอยากจะขาย คุณนึกถึงใครรู้ป่ะแบงค์เข็มเพชรเดินทางมามีพระเครื่องมีเหรียญมีแบงค์เก่ามีของเก่ามาเลยเดินทางมาหาแบงค์ที่ร้าน ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาศรีย่านเดี๋ยวผมขอตอบไลน์ก่อนนะครับมี FC ของเรานะครับตอนนี้เดินทางมาที่หน้าร้านเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ยครับนี่เมื่อวานซื้อของเนี่ยพี่ดูดิเนี่ยพี่ดูบิลนี่นี่คือบิลที่ซื้อนะเมื่อวานนะ249คิวเยอะไหมล่ะ เยอะนะครับเดี๋ยวขอตอบอันนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับอ่ะนะครับใครที่ดูอยู่กดไลค์รัวๆสวัสดีพี่น้องนาคินครับพี่เทียร่าถามว่าใครมีคำถามถามเลยวันนี้เปิดโอกาส ให้กับ FC ทางช่องของเรา ที่มีของเก่ามีแบงค์มีเหรียญมีพระ มีของเก่าของโบราณมีแบงค์จีนมีแบงค์ต่างประเทศ ให้ได้ถามใครมีคำถามถามได้เลยเดี๋ยวผมตอบให้สวัสดีพี่สุรชาติครับพี่แนทแชร์แล้วขอบพระคุณครับพี่เทียร่าถามว่าพระเนื้อเงินรับซื้อไหมรับนะครับสวัสดีพี่บุปผาสวัสดีวันพฤหัสครับอ่ะใครดูอยู่มีคำถามมาเลยพี่คำถามจาก TikTok นะครับพี่รับซื้อแบงค์100ด้านหน้าเป็นร5กับร9ไหมนะครับธนบัตร100 บาทที่ด้านหน้าเป็นรูปรัชกาลที่5กับรัชกาลที่9เป็นแบบธรรมดาที่ไม่มีคำว่าตัวอย่าง ไม่มีราคา100 100แลก100มาซื้อที่ผมผมก็ให้แลกในราคา100แต่ถ้ามีตัวอักษรสีแดงคำว่าตัวอย่างหรือว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่า specimen ปรากฏอยู่บนธนบัตรธนบัตรใบนี้จะพุ่งเป็นใบละ 2,000 แต่ไอใบหนึ่ง500,000 ล้านหนึ่งคุณอย่าไปเชื่อนะ คุณอย่าไปเชื่อโกหกหลอกลวงแน่นอนครับนะครับคำถามจาก TikTok นะครับเหรียญบาทปี05รับไหมเหรียญบาทปี05รับแต่ที่ยอดเจดีย์นะครับตรงกับตัวยอยักษ์ นะครับยอดเจดีย์ตรงกับตัวยอยักษ์ถ้าไม่ตรงไม่มีราคาไม่ตรงเราไม่ซื้อ มันเยอะ มันเยอะจริงครับเขาบอกว่าพี่คอคนรักป่ารับเฉพาะพระแท้ใช่ไหมใช่ครับ พระเครื่อง <coughs> ไม่ว่าคุณจะมีพระเก่าพระใหม่พระกุ คุณเอามาเช็คฟรีย้ำนะครับที่ผมย้ำคำนี้เพราะว่าอะไรเอามาเช็คพระฟรีได้ถึงที่ร้านมีคน นำพระเครื่อง ไปเช็คแบบเสียเงินองค์หนึ่ง700องค์ละ 1,000 องค์ละ 2,000 และ มีมิจฉาชีพ นำชื่อแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณไปหลอกลวง ให้คุณทำบัตรรับประกันทำบัตรรับรองค่าจองคิวค่าอะไรก็ไม่รู้ และมี FC ของเราเชื่อ มีขอบคุณไลค์รัวๆครับใครดูอยู่กดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยนะ TikTok นะยังไม่มีใครกดไลค์เลยนะครับ Facebook ด้วยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าเลยครับนะครับเหรียญ5บาทพญาครุฑรับไหมเหรียญ5บาทพญาครุฑรับแต่แบบที่มันพิเศษ เหรียญ5ครุฑตรงต้นแบบพระเศียรเล็ก5บาทครุฑเฉียงต้นปีพ.ศ. 2524 หรือจะเป็นเหรียญ5บาทแบบครุฑเก้าเหลี่ยมตัวครุฑจะเล็กกว่าปกติของแบบนี้สามารถขายได้ ของแบบนี้สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงใครที่ดูอยู่แล้วที่บ้านคุณมีของเหล่านี้ คุณติดต่อมานะครับขอบพระคุณครับคำถามจากพี่โรสนะครับจาก TikTok นะครับพี่รับเหรียญ10ครบรอบ50ปีกาญจนาภิเษกไหมเหรียญ10บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเป็นเหรียญที่มีอยู่เกือบทุกบ้าน เป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าหลายๆคนมีอยู่โคตรเยอะแต่ จะมีเพียงไม่กี่ท่าน ที่ดูจะมีเพียงไม่กี่ท่านที่สังเกตครับ เหรียญ10กาญจนาภิเษกขอบคุณไลค์รัวๆครับที่มันมีราคามันจะต้องเป็นแบบพระเศียรกลับเท่านั้น ฟังนะครับเนี่ยที่ดูผมอยู่400ท่านเหรียญ10บาทกาญจนาภิเษกมีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรกลับเท่านั้นหากเป็นแบบพระเศียรตรง มันเยอะ มันเยอะมันไม่มีราคาครับนะครับ สวัสดี FC จากจีนครับสวัสดีพี่เหมียวนะครับสวัสดีครับเหรียญเรือสุพรรณหงส์มีราคาไหมเหรียญ5บาทใช่ป่ะเหรียญ5บาทเรือหงส์กราบชี้แจงตรงนี้เลย เป็นเหรียญ5บาทที่จำนวนการผลิตมันเยอะและมีอยู่เกือบจะทุกบ้าน มีอยู่เกือบจะทุกบ้านใครที่ดูอยู่แล้ว คุณมี เหรียญ5บาทที่เป็นรูปเรือหงส์คุณดูตรงนี้ครับ หยิบขึ้นมาแล้วคุณดูที่ปีพศ หากเหรียญของคุณหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพศตามนี้คือปีพศ 29 2529คุณดูแค่นี้เลย ตรงอื่นคุณไม่ต้องดู ตรงอื่นคุณไม่ต้องดูคุณหยิบขึ้นมาปุ๊บเป็นปีตามที่แบงค์บอก2529คุณเอามาขายผม แต่มีราคาแค่ปีนี้ปีเดียวนะครับ ปีอื่นไม่มีราคา มีราคาแค่ปีนี้ปีเดียวครับจ้าพี่จ๋าใครมีคำถามถามมาเลยเหรียญบาทปี2515มีราคาไหมไม่มีครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เดอะเบสครับจะส่งเหรียญไปเช็คยังไงพี่ลองดูครับบ้านเขียวลองส่งมานะ @bank0840721303คุณมีแบบเนี้ยคุณหยิบมาคุณถ่ายรูปส่งมาหรือคุณเดินทางมา เหรียญ2บาทสีเงินปีไหนมีราคาบ้างเหรียญ2บาทรัชกาลที่9สีเงินนะครับปี55 56 57นะครับปี55 56 57สวัสดีพี่เบญจมาศครับขอบคุณครับหัวใจสีส้มครับ นะครับ55 56 57 3ปี ปีอื่นไม่มีราคาและต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะครับ นะครับคุณแบงค์ตัวจริงต้องไม่ต้องทำใบรับรองไม่ต้องทำใบภาษีไม่ต้องทำใบรับประกันถูกต้องนะครับ แบงค์เข็มเพชรตัวจริงไม่ต้องทำบัตรรับรองไม่ต้องทำบัตรรับประกันไม่ต้องทำบัตรจองคิวไม่ต้องเสียเงิน บาทเดียวสลึงเดียวคุณก็ไม่ต้องเสียใครเก็บเงินคุณคือโจรนะครับ บอกเลยใครเก็บเงินคุณคือโจรนะเพราะว่า แบงค์เข็มเพชรไม่มีการเรียกเก็บเงินหลายๆคนรู้ดีผมพูดถูกไหมหลายๆคนรู้ดีและหลายๆคนเดินทางครับนำของมาขายเนี่ยพี่ดูนี่เดี๋ยวผมเปิดอะไรดู เมื่อวานเช่าพระของน้องท่านหนึ่งอย่าบอกว่าน้องก็เป็นคุณพี่ท่านหนึ่ง <coughs> นี่40,000 กว่าบาทพี่ก็บอกว่าอยากจะใช้เงินอยากจะได้เงินไปให้ลูกเรียนต่ออยากจะให้เงินน่าจะอายุน้อยกว่าผมนะอยากจะได้เงินไปให้ลูกเรียนต่อเลยรื้อพระที่อยู่ในห้องเก็บของ ที่ อยู่ในลังแล้วมันไม่มีคุณค่าพี่ก็บอกว่าไม่นึกเลยไม่นึกไม่ฝันเลยว่าพระแบบนี้จะขายได้ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าพระแบบนี้จะแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้เดี๋ยวแป๊บนะอยู่ตรงไหนเอ่ยโอ้โหซื้อเยอะเมื่อวานซื้อเยอะเนี่ยชุดเนี่ย 40,000 กับ 500 บาทเนี่ย จ่ายไปเนี่ย 40,000 กับ 500พี่คิดว่าพระเคียนไม่กี่องค์จ่าย 40,000 กว่าพี่ว่าเยอะไหมล่ะพี่เขาบอกว่า เขาพูดมาคำนะไม่นึกไม่ฝันเลยว่าพระแบบเนี้ย จะขายได้ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าของพวกนี้ จะแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆ บางคนมีเยอะเลยผมบอกเลยครับที่บ้านบางคนมีพระเยอะเนี่ยพี่ดูเด็กเนี่ยไม่กี่องค์เนี่ย 45,000 เนี่ย ถึงแม้จะเป็นพระย่อยนะถึงแม้จะเป็นพระหลักร้อย หลักพันต้นหลัก 2,000 เราจดให้หมดเราคิดให้คุณทีละองค์แน่นอนคุณไม่ต้องห่วงนะครับเอาเป็นว่าใครมีคำถามถามมันเลยนะครับพี่หนูเล็กถามว่ามีหลวงปู่ทวดกับหลวงพ่อเงินรับไหมรับนะครับหากเป็นรุ่นที่แบงค์เล่นคุณหยิบพระของคุณแล้วคุณเดินทางมานะครับขอบพระคุณครับเคยเจอเขาให้บัญชีนะครับ600นะครับใครให้คุณโอนเงินโจรแน่นอน นะครับใครให้คุณโอนเงินโจรแน่นอนพี่บุญคงบอกว่าพรุ่งนี้ผมจะขึ้นเอาพระไปให้พี่แบงค์ดูยินดีครับ คุณมากรุงเทพหากคุณอยู่ต่างจังหวัดนะคุณสามารถต้องบอกว่าไงคุณหยิบของของคุณและคุณเดินทางมาเอามาเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับบอกเลยบางคนไปโดนเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใครเรียกเก็บค่าใช้จ่ายคือโจรนะจ๊ะนะครับพี่เมย์ถามว่าเหรียญ1บาทปี2525มีราคาไหมเหรียญ1บาทรัชกาลที่9ปี2525ด้านหลังจะเป็นรูปวัดพระแก้วเมื่อคุณพลิกมาดูที่ด้านหน้าคุณเห็นฝั่งในหลวงไหมครับหากคุณดูฝั่งในหลวงนะดูที่ พระบรมรูปหากพระบรมรูปของพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับมีลักษณะที่เป็นเล็ก เขาเรียกว่าเหรียญ1บาทแบบพระเศียรเล็กคือพระเศียรเนี่ยมันจะเล็กลงมานะครับใครที่มีใครที่ดูอยู่ แล้วคุณมีเหรียญบาทวันก่อนซื้อได้เหรียญหนึ่งเดี๋ยวหยิบไปดู 4,000 นะครับวันก่อนซื้อเหรียญบาทวัดแก้วเหรียญเดียว 4,000 พระเศียรเล็กอะแต่เหรียญสวยนะไม่สวยซื้อเมื่อวานอีกหนึ่งเหรียญ 1,200 เดี๋ยวผมหยิบให้ดู นะครับขอบพระคุณครับมีพระ นะครับจะเอาไปให้พี่แบงค์ดูที่ร้านจะเจอพี่แบงค์เวลาไหนบ้างไปได้เลยครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดเสร็จตรงเนี้ยผมก็เข้าร้านแล้ว นะครับเพราะว่ามี FC ของเราครับเข้าไปรออยู่ที่ร้านเนี่ยเยอะ นะครับต้องพูดคำนี้ว่าเยอะกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตานะต้องพูดแบบนี้นะครับแบงค์เข็มไปวัตถุโบราณมีวันนี้ไม่ได้หากพี่ๆ FC ของเราไม่ให้การสนับสนุนแบงค์ครับนะครับขอบพระคุณครับนะครับเหรียญ1บาทรัฐเหรียญบาทคุดปี17หากเป็นแบบธรรมดาไม่มีราคาเลย จำนวนการพบเจอมันเยอะมาก เป็นแบบธรรมดานะแต่ถ้าเป็นแบบปั๊มด้านเดียวปั๊มบิ่นปั๊มเคลื่อนพระเศียรเอียงอะไรพวกเนี้ยของพวกนี้ ขายได้แน่นอน ของพวกนี้สามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้แน่นอนใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณอยากจะขายของเก่า นึกถึงแบงค์ได้เลย นึกถึงแบงค์ได้เลยนะครับขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋าเดี๋ยวแป๊บนะเอาไอ้นี่มันเอาลงยังไงอ่ะมาแล้วมาแล้วนะครับเคยไปหาที่ร้านแล้วนะครับเคยทักไปนะครับขอบพระคุณครับนะครับพระสมเด็จ108ปีรับไหม108ปีวัดระฆังรับนะครับคุณมีพระเครื่อง คุณจำผมเลย พระเครื่องเหรียญเก่าแบงค์เก่าเหรียญต่างประเทศ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้พระเครื่องแบงค์เก่าเหรียญเก่าเหรียญต่างประเทศของเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคราม สามารถแปรเปลี่ยนเป็นเงินได้ในชีวิตประจำวันและนำมาใช้ได้จริง หากคุณพบเจอของเก่า แล้วคุณอยากจะขายนึกถึงแบงค์นะย้ำนะนึกถึงแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณได้เลยนะครับใคร FC ท่านใดนะครับที่มีคำถามคุณถามในช่องคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาตอบให้เดี๋ยวจะมีรายการคุยกับ FC ในทุกๆเช้านะครับเพราะว่ามี FC หลายๆท่านไม่เข้าใจของเก่าพระเครื่องพระเก่าพระใหม่พระกุพระบูชาพระกล่องคุณมีปุ๊บแล้วคุณอยากจะขายคุณนึกถึงแบงค์ได้เลย หยิบพระของคุณแล้วคุณเดินทาง มาหากันมาเยี่ยมมาเยียนกันนะครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณรอคุณอยู่ที่ร้านและจ่ายเงินสดทุกวันเมื่อวานจ่ายเงินสดไป 2,130,000 กว่าบาทนะครับลูกค้าประมาณสัก280ท่านนะครับกราบขอบคุณจากใจจริงๆนะครับที่ให้ความเมตตาและสนับสนุนเดี๋ยวเราพบเจอกันที่ร้านนะครับหากท่านใดมีของเก่าแล้วอยากจะขายท่านใดมีพระเครื่องอยากจะปล่อยท่านใดมีของเก่าอยากจะเช็คราคาคุณเอามาเช็คราคาที่เราได้